สนุกไหม สวัสดีครับ เราจะมาเล่นสี่สี่กันนะ เชิญน้องก่อน น้องชายจะเล่นไหม ถ้าน้องชายไม่เล่นเดี๋ยวพี่จะไปเล่นแล้วนะ นี่เล่นแล้วสี่สี่นะ เล่นไปแล้วสี่สี่จัดไป ลูกผู้ชายพันนี้ เธอถ่ายอยู่ไหม ถ่ายอยู่ปะ คนมันถ่ายไหมอะ โหล เดี๋ยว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 เช็คก่อนเช็ค เธอว่าตอนนี้ ถ่ายอยู่ใช่ไหม ต้นต้นไหนหยุด ไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลย โอ๊ยช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อน แหละ ไม่ตายอ่ะหัวนะเนี่ย ผ่านหัวมันยังไม่ตายอ่ะทุกคน มันเล่นโปรไง เพราะมันเป็นยาเล่น ทุกคนเพื่อซ้ำศพอ่ะเพื่อซ้ำศพทุกคน เฮ้ยมีคนติดบั๊ก เล่นเลยเสร็จครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนภูมิ เอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์ เปิดกล้องเลย บาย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 ลา เดี๋ยวเราจะมา บาย ทุกคนเราจะบุกหรือว่าเราจะ ร่วงดี เอ้ยทุกคน เราโดนม้าอะ